นะโยมนะ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าของ วันที่สิบสี่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะ บางคน เขาสนใจในการฟังธรรมะดับทุกข์เป็นกรณีพิเศษ เหมือนหลวงพ่อผู้เทศน์หลวงพ่อก็ ชอบหรือนิยม หรือเน้น ในการที่จะแสดงธรรมะ ที่เป็นไปเพื่อการดับทุกข์ เป็นกรณีพิเศษ ธรรมะอื่นก็แสดงเหมือนกัน แต่ว่าไม่มากเหมือนกับธรรมะดับทุกข์ แม้หลวงพ่อจะแสดงธรรมะอย่างอื่น ก็จะต้อง พูดให้เห็น ว่าธรรมะ อย่างอื่นๆนั้นมันก็ยังเป็นทุกข์อยู่ ถ้าจะพูดถึงความดี ของธรรมะอื่น ที่ไม่ใช่ธรรมะดับทุกข์ ก็ว่ามันก็มีดีของมัน แต่ดีนั้นต้องอธิบายให้ละเอียด ว่ามันเป็นสังขาร แล้วก็ให้เห็นว่าสังขารเนี่ย มันเป็นสิ่งที่แปรปรวน มันไม่เที่ยง มันเป็นยังเป็นทุกข์อยู่ในตัวมันเอง และมันไม่ใช่ตัวตนอะไร แม้จะดี ดีขนาดไหนมันก็เป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ในตัวมันเนี่ย เนี่ยมันก็ไม่ใช่ตัวตนอะไรทั้งสิ้น ดีของธรรมะอื่นเช่น ธรรมะนี้ดีเนาะมันทำให้เรามีความสุข เราได้เป็นผู้ดี เราได้ไปสวรรค์ เราจะต้อง ปฏิบัติ ธรรมะ หรือศีลธรรม ก็คือ การให้ทานเป็นต้นนี่แหละ การให้ทานการรักษาศีล การนั่งสมาธิ เพื่อให้เรานั้นได้เจอ ความสุข สุขจากการปฏิบัติตามธรรมะ ในชั้นเนี้ย เราฟังธรรมะท่านว่า ให้ทานแล้วจะมีความสุข รักษาศีลแล้วจะมีความสุข นั่งสมาธิแล้วจะมีความสุขเป็นต้น เราอยากได้ความสุข เราก็เลย ทำตาม คำสอนที่ท่านได้สอน ให้ทานแล้วมีความสุขเออจริง ให้แล้วรู้สึก ดีๆในใจเรา และใจนี้มันก็ปรุงแต่ง พร้อมๆกับคาดหวังว่าตายแล้วจะได้ไปสวรรค์สวรรค์รอเราอยู่ เราจะต้องไปสวรรค์ชั้นสูงๆเพราะฉะนั้นต้องทำบุญเยอะๆหรือมิเช่นนั้น ตายแล้วให้กลับมาเกิดเป็นคนรวย เนี่ยมันจะมีความคิดอย่างเงี้ย ตามที่ได้ยินได้ฟังมา เรื่องของธรรมะในระดับของศีลธรรมเนี่ยบางคนเขาก็ชอบแบบนี้ เขาว่าดี หลวงพ่อก็เลยเทศให้ฟังว่าเออ จะเอาดีแบบไหน ถ้าดีแค่ความรู้สึกดีๆเนี่ยมันก็ได้ก็ได้ตามนั้นแหละ แต่ หลวงพ่อจะอธิบายให้ละเอียดกว่านั้นว่าความรู้สึกดีๆมันก็เป็นมายา มันเป็นมายาทำไมถึงว่าเป็นมายา เพราะมันหลอก วับแวบวัมแวมแล้วก็ไป ชีวิตของเราตั้งแต่เกิดมาเราเคยเจอความรู้สึกดีๆมาเท่าไหร่แล้ว แล้วทำไมมันไม่อยู่กับเรา ไปตลอด มันเกิดขึ้นแวบหนึ่งแล้วมันก็หายไป นั่นแหละมันคือสังขาร สังขารสิ่งปรุงแต่ง สภาพที่ตกแต่งไปเรื่อยๆไม่หยุดหยุดไม่ได้ มันไม่หยุดหรอกสังขารไม่มีคำว่าหยุดนะมันปรุงไปเรื่อยๆสังขาร ไม่ว่าจะเป็นรูปสังขาร นามสังขาร รูปทุกอย่างเนี่ย คิดว่ามันหยุดไหมล่ะ มันไม่หยุดนะไม่มีรูปไหนหยุดหรอก มันปรุงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันจึงเสื่อมไปเรื่อยๆ มันจึงเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ มันจึงทนไม่ไหว เอ่อมันบังคับบัญชาอะไรไม่ได้ในตัวมันเอง นี่แหละคือสังขาร รูปสังขาร อ่าและนามสังขารเนี่ย นามสังขารคือจิตใจหรือความรู้สึกนึกคิด รวมทั้งความรู้สึกดีๆเนี่ย แน่ใจแน่ว่าว่ามันหยุด มันหยุดพอได้ปั๊บแล้วมันหยุดอยู่อย่างเงี้ย นะ มันไม่หยุดนะเพราะตอนที่มันมามันก็อาศัยการปรุงแต่งเหมือนกัน ต้องมีการปรุงแต่งผสมผสาน กันขึ้นมา มันไม่ใช่เป็นก้อนๆมาเลยหรอกมันไม่ใช่สำเร็จรูปมานะ มันปรุงแต่งเหมือนเราสร้างบ้านเนี่ย ไม่ใช่อยู่ๆเนรมิตบ้านโผล่พรวดขึ้นมา เลยศาลาหลังนี้โผล่พรวดขึ้นมาเลยไม่ใช่ มันมีการปรุงแต่ง ตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่การเตรียมพื้นที่ มีการขุดหลุมเราจะเห็นภาพ นะเทปูนเทอะไรต่างๆกว่าจะก่อ ตัวขึ้นมาเป็นศาลาเป็นบ้านโอ้โห นะมันต้องปรุงแต่งอะไรเยอะแยะ เนี่ย เพราะฉะนั้นจิตใจความรู้สึกนึกคิด รู้สึกดีมีความสุขขนาดไหนมันก็คือการปรุงแต่ง เมื่อมันปรุงแต่งไม่หยุดเนี่ยมันจะมีคำว่าเสื่อม ปรุงไปเรื่อยๆสังเกตดูนะความรู้สึก มันดับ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 ตลอดมันปรุงขึ้นมาแล้วดับปรุงขึ้นมาแล้วดับ เกิดดับเกิดดับอาศัยความต่อเนื่องบางทีมีความสุขอยู่สัก นาทีหนึ่งเนี่ย โยมรู้ไหมว่าหนึ่งนาทีเนี่ยนะความสุขนั้นนะมันดับ กี่ล้านล้านครั้ง เราคิดไม่ออกเราไม่มีปัญญาเราจะไม่เข้าใจเรื่องนี้ ในหนึ่งนาทีนะความรู้สึกจะสุขจะทุกข์ก็ตาม แต่หลวงพ่อพูดถึงหมวดของความสุข นะหมวดของความสุขสมมุติว่าเออ เราทำความดีแล้วเราก็ นะ ปรุงแต่งความดีมันปรุงแต่งจิตให้จิตมีความสุขมันชอบ มันภาคภูมิใจ เออก็เลยมีความสุขอารมณ์นั้นน่ะ มันคือการปรุงแต่งขึ้น แล้วมันก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับในหนึ่งนาทีแวบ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 ต่อเนื่องกันอยู่ อาศัยความต่อเนื่อง ที่ท่านใช้คำว่าสันตติคือการสืบต่อหรือต่อเนื่องอย่างรวดเร็วนะ แวบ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 กันนี้เนี่ย ในหนึ่งนาทีมันเกิดดับไม่รู้ว่ากี่ล้านล้านครั้ง และไม่เฉพาะแต่ความสุข ความรู้สึกที่เป็นทุกข์หรือเฉยๆมันก็เกิดดับเกิดดับเหมือนกัน ความรู้สึกนึกคิด ทุกขณะขณะเนี่ยหรือตัวรู้รู้อย่างเดียวเนี่ยมันก็ดับนะไม่มีอะไรที่ไม่ดับ เนี่ย รูปลักษณะต่างๆก็ดับตลอดซึ่งเราคิดว่ามันไม่ดับจริงๆแล้วมันดับตลอดนะ รูปลักษณะต่างๆถ้าไม่ดับมันจะไม่มีคำว่าอดีต ทุกรูปเลยอย่างรูป บ้าน นะรูปบ้านเรา เราถ่ายไว้เมื่อปีนั้นปีนี้เดือนนั้นเดือนนี้วันที่เท่านั้นเท่านี้ นะเราถ่ายไว้ แล้วเราก็ไปดูเอ้าทำไมมันเก่าจัง หลายปีผ่านมามันเก่าอ๋อ นั่นเป็นเพราะว่าไอ้ตอนที่สร้างใหม่ๆมันดับไปแล้ว กลายเป็นอดีตไปแล้ว กลายเป็นอดีตไปหมดไอ้ที่เราเห็นเห็นมันปรุงแต่งมาเรื่อยๆอันนี้มันนานเข้ามันก็เลยปรุงแต่งให้เป็นอย่างนี้ เหมือนคนเราอะรูปคนร่างกายเนี่ยมันก็ดับมาตลอด เหมือนกันไม่ว่าเราจะไปนั่งนอนยืนเดินกินถ่ายอยู่ไหนก็แล้วแต่ ตั้งแต่เกิดมาก็ดับดับดับต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ย รูปทุกรูปดับหมดเราเกี่ยวข้องกับรูปตัวเราและ สิ่งต่างๆที่นอกตัวเราเนี่ยที่เกี่ยวข้องกันเนี่ยมันดับหมดนะ เช่นเรากินอาหารเนี่ยมันก็คือรูปนะ กาย นะกายที่กินเนี่ยปากที่กินอาหารกับอาหารเนี่ยรสอาหารพวกนี้มันเป็นรูป เป็นรูปสภาวะหรือรูปธรรมรูปธาตุนะ เรากินมาเท่าไหร่มันก็ดับหมดเห็นไหมเกิดมากินข้าวมาเท่าไหร่รูป นั้นเนี่ยรูปกิน ทั้งการกินทั้งสิ่งที่ถูกกินเนี่ยมันหายไปหายไป ตลอดเวลาเลย ในทุกกิจกรรมของชีวิตมีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปไม่ว่าเป็นรูปลักษณะกริยาอาการเนี่ยดับไปหายไป รวมทั้ง ความรู้สึกนึกคิดจิตใจก็ดับไปหายไปดับไปหายไปตลอดเวลาเลย เห็นไหม ฉะนั้นความสุขเนี่ยเราพูดถึงความสุขมันเป็นมายา มันไม่ใช่ของจีรังยั่งยืนอะไร เป็นของที่เกิดขึ้นดับไปเหมือนพยับแดดเนี่ยเหมือนเงาเนี่ย ตัวตนจริงๆมันไม่มีหรอก มันเป็นแค่อาการทางธรรมชาติ ที่ปรุงแต่งขึ้นมาแล้วดับไปแค่นั้นเอง มันไม่ได้เป็นตัวเป็นตนอะไรจีรังยั่งยืนเนี่ย ทุกรูปทุกนามเป็นอย่างเนี้ย ดังนั้นธรรมะนะธรรมะที่ไม่เกี่ยวกับธรรมะดับทุกข์เนี่ย ก็คือธรรมะในส่วนของศีลธรรม ที่เขาสอนว่า มี ความสุข รอเราอยู่เราเนี่ยอยากได้ความสุขเราต้องทำอย่างนี้อย่างนี้เช่น ต้องให้ทาน เขาสอนอย่างเงี้ยให้ทานรักษาศีล นั่งสมาธิ คิดดีพูดดีทำดีแล้วเราจะเจอความสุขเขาสอนอย่างนี้ใช่ไหม เออนี่ก็เป็นธรรมะนะแต่เป็นโลกียธรรมเป็นธรรมของชาวโลกสัตว์โลกที่ไม่ยอมนิพพาน แล้วสัตว์โลกก็ได้เจอมายา ที่เป็นความสุข ความสุขที่เป็นมายา เจอมันมีจริงอยู่ แต่คำว่ามายาคือของหลอกหลอนแค่นั้นแหละ หาความสุขจากเนื้อหนังจากลูกจากผัวจากเมีย คนมีผัวเป็นไง มีความสุขหรือเปล่าล่ะ มี แล้วความสุขนั้น มันยังอยู่ไหม โอ้ยไม่อยู่แล้ว แต่งการแต่งงานเป็นผัวเป็นเมียกัน นะมีความสุขแล้วหลายนั่นแหละเป็นมายา เป็นของหลอกหลอนชั่วคราว นะมันก็ดับไปหมด แล้วตอนนี้เป็นไง ตอนนี้เป็นทุกข์ เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ตอนนี้เป็นทุกข์แล้วทุกข์ล่ะ เที่ยงไหม ทุกข์ก็ไม่เที่ยงเพราะความทุกข์ก็คือสิ่งปรุงแต่งเหมือนกันเป็นของไม่เที่ยงเหมือนกัน เป็นมายาเหมือนกันเลย ทั้งสุขทั้งทุกข์นะ จึงว่าโดนหลอกนะเนี่ย โดนหลอกนะ ถ้ายัง ติดยึดในสังขารอยู่เชื่อว่าสังขารเป็นเราบ้างนะเป็นของของเราบ้างอันนี้ถูกหลอก แม้มันจะให้ความสุขมากมายแค่ไหนก็โดนหลอกหมดเนี่ย เนี่ยอย่างชีวิตดีๆเนี่ย เราก็เคยเจอมาแล้วเคยผ่านมาแล้ว เคยสัมผัสมาแล้วไอ้ชีวิตดีๆแต่มันก็เหมือนฝันฝันใช่ไหมดีแค่ไหนก็ตามแต่มันก็เหมือนฝันฝันเสียงหัวเราะ ของเรานั้นเคยเกิดขึ้นหลายครั้งอยู่ เพราะมันดีใจ มันมีความสุข แต่แล้วมันก็เหมือนฝันฝันนะ บางคนตอนนี้นั่งร้องไห้อยู่ แล้วก็มานั่งนึกถึงอดีตที่ผ่านมาเนี่ยโอ้มีความสุขเรายิ้มได้หัวเราะได้ คนบางคน เขานึกถึง วันที่เขามีความสุขแต่งงานใหม่มีความสุข แต่วันนี้นะมันไม่มีความสุขเลย ครอบครัวเราทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ผัวอย่างเมียอย่างลูกอย่าง ในครอบครัวเนี่ยไม่มีความสุขเลย คิดถึงวันก่อนนั้นมันมีความสุขสมัยอยู่กับ ครอบครัวพ่อแม่ยังไม่ออกเรือนก็มีความสุข เยอะอยู่ แต่งงานใหม่ๆก็ยังได้ความสุขเยอะอยู่ เออแต่มาวันนี้โอ้ นึกถึงแล้ว นะแต่ก่อนเก่าเนี่ย มันเคยมีความสุขแต่มันหายไปหมด วันนี้นั่งเป็นทุกข์นั่งอมทุกข์อยู่เนี่ย นะ คิดถึงผัวก็เป็นทุกข์คิดถึงเมียเป็นทุกข์คิดถึงลูกเป็นทุกข์มีแต่ทุกข์พวกเขาไม่ได้นำความสุข นำความปลาบปลื้มใจมาให้เราเลย ทุกครั้งที่คิดถึงเขาแล้วจิตใจมันรู้สึกวิตกกังวล มีแรงกดดันมาก บางคนจนได้ฆ่าตัวตาย นะเพราะมันเป็นทุกข์มากเนี่ย และทั้งหมดที่กล่าวมามันก็คือมายานะไม่ใช่ของจริงอะไรหรอก เกิดดับเกิดดับเนี่ยมันมายาทั้งนั้นเนี่ย หลวงพ่อเทศอย่างนี้แหละเทศให้คนได้ เห็นว่าธรรมะอื่นที่ที่เราท่านทั้งหลายว่ามันดีเพราะมันทำให้มีความสุขเนี่ยใช่มันก็สุขแต่มันเป็น มายาสุข นะเป็นสังขารสุขเป็นสามิตสุขคือความสุขที่ต้องอิงอาศัยของที่มาหลอกล่อ จะต้องหลงมันเนี่ยหลงสังขารความสุขสังขารคือต้องหลงนะหลงสังขารเนี่ย สุขจากลูกจากผัวจากเมียแม้แต่สุขจากการบุญการกุศลต่างๆก็เป็นสังขารทั้งสิ้น บุญก็เป็นปุญญาภิสังขาร เห็นไหมแม้แต่ตัวบุญเองตัวสวรรค์ตัวความดี ตัวอารมณ์เลิศสักคารมณ์อารมณ์เลิศมันก็เป็นสังขารไปด้วยกันทั้งสิ้นเลย ใครที่ต้องการความสุขอย่างนี้ต้องหลงสังขาร ต้องพอใจที่จะเล่นกับของไม่เที่ยง แล้วมันก็เจอความสุขดังที่กล่าวมาอันนี้เป็นเรื่องจริง แต่มันเป็นมายามันหลอกหลอนชั่วคราวมันก็ผ่านไปอย่างนี้ เราก็ สามารถที่จะเข้าใจได้นะเรื่องเนี่ยถ้า เรา พิจารณาคำสอนพระพุทธเจ้าว่าเออจริงเนาะชีวิต ของเราตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันนี้และไปถึงวันตายเนี่ย นะเราเจออะไรมันก็จากเจออะไรก็จากเห็นอะไรก็จาก มันไม่ได้เห็นอยู่เช่นนั้นนะเห็นดับเห็นดับเห็นดับได้ยินอะไรก็ดับดับดับ ได้กลิ่นได้รสคุณจะทำอะไรแบบไหนยังไงมันก็พลัดพรากจากไปหมด ทำอีกดับอีกพูดอีกดับอีกคิดอีกดับอีกรู้สึกอย่างไรก็ดับไปหมด นั่งเฉยๆยังดับเลย เนี่ยนั่งเฉยๆไอ้เฉยๆมันยังดับเลยเนี่ย ดับเรื่อยๆอ่ะเมื่อเช้านี้เราทำอะไรบ้าง ก็ดับหมดแหละเห็นไหมเนี่ยทำอะไรก็ดับหมดแหละ ตอนนี้ทำอะไรอยู่มันก็ดับคิดอะไรอยู่มันก็ดับ มันมีแต่สิ่งเกิดดับนะในชีวิตเนี่ยไม่มีอะไรเป็นสาระ เห็นไหม ใครที่ประสงค์ต่อความสุขของสังขารน่ะคือต้องหลงมันนะ ต้องหลงสังขารหลงสิ่งปรุงแต่งนะ แล้วจะเจอความสุขอยู่ถ้าทำเหตุปัจจัย ให้มันเหมาะสม นะมันก็จะได้ความสุขเช่นทำบุญให้ทานรักษาศีลนั่งสมาธิ ก็จะเจอความสุขสังขารได้อยู่ แต่ก็เป็นของชั่วคราวเป็นมายา มีจริงเอาไว้หลอกหลอนสัตว์โลก ที่ไม่ยอมนิพพาน หลวงพ่อเทศอย่างเนี้ยให้คนได้ฉลาด ให้คนได้รู้ว่าเออเรื่องของโลกเนี่ยมันมีนรกมีสวรรค์มีบาปมีบุญ แต่มันก็เป็นสังขารมีไว้หลอกล่อสัตว์โลก นะที่ยังมีเราอยู่ในรูปนามเนี่ยมันไม่ยอมนิพพานน่ะ มันยังยึดมั่นรูปนาม หรือสังขารนี้ว่าเป็นเราเนี่ยจะเป็นผู้ เสพสังขารความสุขความทุกข์ต่างๆเสพเรื่องของ บุญบาป ทำบุญทำบาปแล้วก็เสพวิบากของบุญบาปก็เราเนี่ย จากนั้นแล้วหลวงพ่อก็ เทศเรื่องของมรรคผลนิพพานให้ฟัง ว่ามรรคผลนิพพาน มันก็คือมรรคเนี่ยคือตัวเรียนรู้เรื่องของสังขาร นะเรียนรู้เรื่องสังขารเพื่อให้ แจ้งในสังขารไม่หลงสังขารนะ ถ้าไม่หลงสังขารมันก็ไม่ยึด ไม่ยึดสังขารรูปนามทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ยึดไง ถ้าเรียนรู้นะเรียนรู้สังขารถึงที่สุดเนี่ย ไอตัวเรียนรู้เรียกว่ามรรค ถ้าเรียนรู้ถึงที่สุดก็เรียกว่ามรรคมันเต็มคืออรหัตตมรรคมันเต็มไง อรหัตตมรรคเต็มมันก็ตัดขาดความยึดมั่นถือมั่น จิตนั้นก็เข้าถึงความเป็นอรหันต์ นะอรหัตตมรรคเกิด ละกิเลสได้อรหัตผลก็เกิดจิตวิญญาณนั้นคืออรหันต์ แล้วก็ได้นิพพานคือพ้นทุกข์นั่นเอง เห็นไหม นิพพานเนี่ยนิพพานจะเกิดขึ้นต่อเมื่อมรรคมันเจริญถึงที่สุด การเจริญมรรคก็คือการศึกษาเรียนรู้กองสังขารนี่เอง ใครที่กำลังเรียนรู้กองสังขารกองรูปกองนามกองกายกองใจ ให้เห็นว่ามันไม่น่ายึดมั่นถือมั่นเพราะมันไม่มีสาระแก่นสารอะไร ผ่านการมองตามกฎไตรลักษณ์อนิจจัง ไม่เที่ยงทุกขังทนได้ยากอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ นะของมันเป็นของมันอย่างเนี้ยอย่าไปคาดหวังอะไรปล่อยวางให้หมด นะรู้แจ้งแล้วมันจะปล่อยวางเองนะ นี่แหละการเรียนรู้อย่างนี้เรียกว่าการเจริญมรรคเมื่อมรรคเจริญถึงที่สุดมันก็ตัดขาด ความ ยึดมั่นถือมั่นในสังขารได้ เมื่อไม่ยึดมั่นความเป็นตัวตนคนสัตว์เราเขาก็ไม่ได้มีอยู่ในใจ นั่นแหละตรงนั้นแหละเรียกว่าจิตว่างห่างไกลจากกิเลส ว่างจากตัวตนสำเร็จ ทุกข์มันก็ดับไปเรียกว่าได้นิพพานเห็นไหมมรรคผลนิพพานเกิดมรรคเกิดผลเกิดนิพพานไงเออ ก็ต้องเรียนรู้กองสังขารนี่แหละ ส่วนคนไหนไม่เรียนรู้กองสังขาร เขาก็หลงสังขารต่อไป นะหลงสุขหลงทุกข์ไปเรื่อยๆเกิดดับเกิดดับทำให้ ความเป็นเรานี้อยู่กับสังขารแบบไม่มีที่สิ้นสุดก็คือตายเกิดเกิดตายเกิดเป็นคนเป็น หมาเป็นเทวดาเป็นสัตว์นรก นะก็แล้วแต่เหตุปัจจัยที่เจ้าของเนี่ยทำ ทำบุญได้บุญทำบาปได้บาป ทำบุญเป็นสุขตายแล้วไปสุคติทำบาปเป็นทุกข์ ตายแล้วไปทุกขติเวียนว่ายตายเกิดเกิดตายตายเกิด นะไม่รู้ สัจธรรมเหมือนเวลาเนี่ยมันมีเราอยู่ก็ไม่รู้ว่าเรามาจากไหน ตายแล้วจะไปไหน แม้มีมีการตั้งคำถามเพื่อจะนำไปสู่การ ศึกษาค้นคว้า เพื่อที่จะพัฒนาตนให้หลุดพ้นจากสภาพ ของการเกิดก็ไม่มีเพราะเขาไม่สนใจเขาสน กิเลสมันชวนให้สนใจเฉพาะแต่เหยื่อที่ มีอยู่ข้างหน้าที่เขาโฆษณาประชาสัมพันธ์กันว่าเนี่ยมันมี อะไรที่มันจะให้ความอร่อยอร่อยแก่เรา นะบางคนก็อยากได้ ลาภผลเงินทองอยากได้ยศศักดิ์สรรเสริญตำแหน่งแต่งตั้ง ก็แข่งขันกันไป อยากได้รูปเสียงกลิ่นรสนะกามสุขกามคุณเห็นไหมเนี่ยเขาสนใจเรื่องนี้มากกว่า เพราะฉะนั้นปัจจุบันแต่ละขณะขณะจึงมีแต่กิเลสความลุ่มหลงในสังขาร เกิดดับเกิดดับนะแต่ละคนไม่รู้เนื้อรู้ตัวกำลังทำอะไรอยู่ทะเลาะต่อต่อตีกันอยู่ คิดมากเครียดมากเรื่องความได้ดีมีเป็นต่างๆเรื่องสังขารเรื่องลูกเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องนั้นเรื่องนี้กวนจิตกวนใจจะเป็นบ้าตายบางคนนั่นแหละคือเรื่องของสังขารทั้งนั้น ตราบใดที่ยังไม่น้อมใจ เปิดใจรับฟังสื่อความจริงที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะเขาก็จะไม่มีวันเข้าใจเรื่องตัวเองได้ก็จะจมอยู่กับความโง่ความหลงในสังขารเป็นตัวเป็นตน ท่องเที่ยวทำกรรมและรับวิบากกรรมไปในภพภูมิต่างๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราชาวพุทธเราควรใส่ใจศึกษาเรียนรู้คำสอนพระพุทธเจ้าให้เข้าใจอย่างชัดเจน แล้วนำไปสู่การปฏิบัติตามรอยบาทพระศาสดาที่พระองค์ทรง ทำให้ดูหรือพระองค์ทรงเสด็จไปถึงคือพระนิพพาน เราก็ต้องทำตามท่านเพราะเราเป็นลูกศิษย์ท่านนั่นเอง ถ้าเราทำตามท่านได้เราก็พ้นทุกข์เหมือนท่าน นะเอาพูดให้ฟังเท่านี้แหละสาธุหน่อย